ฮวาซองเสียงกระซิบจากเงามืด ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบ กลับมีเงามืดที่ฆ่าชีวิตผู้หญิงไปถึงสิบคน ใครคือปีศาจที่หลบซ่อนอยู่ในเงามืดนั้น ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ กลายเป็นพื้นที่ล่าเหยื่อของปีศาจในคราบมนุษย์ หญิงสาว สิบ คนอายุระหว่าง สิบสามถึงเจ็ดสิบเอ็ด ปี ถูกพบเป็นศพมัดมือ มัดเท้า ถูกรัดด้วยเสื้อผ้าของตัวเอง ตำรวจกว่า สอง ล้านนาย ถูกระดมสอบปากคำผู้ต้องหา ผู้ต้องสงสัยกว่า สองหมื่น คน แต่ไม่มีใครถูกตั้งข้อหาเลย มีเพียงยุน ชายคนหนึ่งที่ถูกจับเพราะคำสารภาพจากความกลัว และถูกขังนานถึง ยี่สิบ ปี ทั้งที่เขาไม่ใช่คนร้าย กระทั่งปี สองพันสิบเก้า ดี เอ็น เอ ในชุดชั้นในของเหยื่อรายที่ เก้า นำไปสู่ชื่ออีซุนแจ เขาสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือกับเหยื่อทั้งหมด สิบ ราย รวมถึงคดีฆาตกรรมน้องเมียตัวเอง กว่าจะรู้ว่าใครคือฆาตกรตัวจริง ชีวิตบริสุทธิ์ก็ต้องดับลงกี่คน และชายผู้บริสุทธิ์คนหนึ่งต้องเสียอิสรภาพไปเกือบครึ่งชีวิต แม้เงามืดจะยาวนาน แต่แสงแห่งความจริงก็ยังมีวันส่องถึง ความยุติธรรมอาจช้าแต่มันมาเสมอ ถ้าคุณชอบคลิปสยองขวัญแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในคลิปสยองขวัญตอนต่อไป